ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นิยายพ่อบ้านราชาปีศาจบทที่ สามสิบแปด พลังของจั่วฟ่าน บูม เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ทำให้ท้องฟ้าเหนือเรือนรับรองสว่างไสวด้วยแสงสีทอง คลื่นกระแทกยังสร้างแรงกดดัน ได้ทำให้สิ่งก่อสร้าง แม้จะอยู่ไกลบ้านหลังอื่นก็ยังพังทลาย เสียงที่ทำให้หูดับจากแรงระเบิดโจมตีหูของทุกคนที่พวกเขา พวกเขารีบอุดหูนอนตัวสั่นบนพื้นการโจมตีด้วยเสียงนี้กินเวลาหนึ่งนาทีเต็ม แต่ไม่มีอะไรสามารถลบภาพอันน่ากลัวจากใจของพวกเขาได้ ห่างออกไปหลายร้อยลี้ ชายคนชายสองคนในชุดสีดำกำลังสู้กับกลุ่มของหลงจิ๋วพลางหนีไป ไอสารเลวเจียนฟานอยู่ไหน หลงจิ๋วพูดด้วยความโกรธเมื่อไม่เห็นศัตรูคู่อาฆาตของเขา ไอหมาแก่นั่นต้องทิ้งสองตัวนี้ไว้ถ่วงเราไว้แน่ ช่างมันเถอะช่างมันซะผู้อาวุโสสามระเบิดจิตสังหารออกมา มาฆ่าสองคนนี้ก่อน ภายใต้การจู่โจมของสามผู้อาวุโสชายชราสองคนต่างเหงื่อท่วมตัวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต่อสู้ จากนั้นเสียงน่าสะพรึงกลัวก็ดังมาจากทางตำหนักเชียนหลง ตามด้วยแสงสีทองที่สว่างทั่วท้องท้องฟ้า คนคนห้าคนหยุดการโจมตีและยืนนิ่งด้วยความตกใจ นั่นมันอะไรกัน มียอดฝีมืออีกคนปรากฏตัวหรือผู้อาวุโสสามรู้สึกว่าหูของเขาแทบหนวก และสูดอากาศเย็น แต่ยอดฝีมือแบบนั้นกะถึงปล่อยกระบวนท่าเช่นนี้ได้ ถอย โดยไม่เสียเวลาผู้อาวุโสสามตะโกนขณะปิดกลับ ขณะบินกลับตำหนักเชียนหลง เขากังวลถึงความเป็นอยู่ของมาก ความเป็นอยู่ของมันมากกว่าความตายของสองผู้อาวุโสหุบเขาโยหมิง แม้หลงจิ๋วจะไม่เต็มใจ เขาก็ต้องตามผู้อาวุโสสามไป เมื่อเห็นสามผู้อาวุโสถอยชายในชุดดำทั้งสองก็ถอนหายใจโล่งอก แต่ก็ยังคงงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป พวกเขารู้ว่าผู้อาวุโสได้ไปที่นั่นเพื่อให้แน่ใจว่าแผนจะไม่หลุดออกกรอบ แต่แม้กระทั่งผู้อาวุโสสองผู้อาวุโสคนนั้นก็ไม่ทรงพลังพอทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ แถมกลุ่มมดแมลงระดับควบแน่นลมปราณก็ไม่มีใครควรจะต่อโจมตีได้ระดับเช่นนี้ คำตอบนั้นเรียบง่ายมาก มียอดฝีมือคนอื่นที่แข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสวินปรากฏตัว หัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความกังวลทั้งสองละทิ้งแผนการไปที่นั่นเพื่อช่วยผู้อาวุโสวิน พวกเขากลัวว่าสามผู้อาวุโสของตำหนักเชียนหลงอาจวางกับดักไว้ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกถอย ผู้อาวุโสวินโชคดี เรือนรับรองของเล่ยหวิเล่ยหวินเทียนจ้องท้องฟ้ายามค่ำคืนที่สว่างวาบ เขาคิดว่าจั่วฟ่านอยากให้เขาล่อผู้อาวุโสวินและเปิดโอกาสให้เขาลอบโจมตีซะอีก เขามาทั้งๆที่รู้ว่าเขาจะตาย ตราบเท่าที่ตระกูลลั่วรอด มันก็คุ้มค่า แต่จั่วฟ่านกลับท้าทายสวรรค์ เขายังทำตัวเป็นเหยื่อล่อแต่ไม่ยอมจ่ายราคาสูงสุด ขณะที่ศัตรูไม่ทันระวังตัว เขาก็ได้เปิดฉากโจมตีที่พรากชีวิตผู้อาวุโสวินไปโดยไม่เหลือซาก เมื่อนึกถึงผลพวงที่เกิด เล่ยหวินเทียนก็ตัวสั่น ไม่เพียงเขาจะแปลกใจ เขายังตกใจ ผู้อาวุโสของหุบเขาโยหมิง ยอดฝีมือเทียนเสียนกลับตายในกระบวนท่าเดียว เด็กนี่น่ากลัวเกินไป เท่าเหลย จั่วฟ่านสูดหายใจและยืนขึ้นอย่างอ่อนโยน เล่ยหวินเทียนได้ยินและเขาก็วิ่งมา ความเชื่อของเขาที่มีต่อเด็กหนุ่มยิ่งมากยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกขอบคุณอีก แต่เป็นความเคารพผู้แข็งแกร่ง พ่อบ้านจั่ว ถ้ามีอะไรที่เจ้าอยากทำ แค่บอกข้า จั่วฟ่านพยักหน้า เท่าเหลย ข้าจะฝากตระกูลลั่วให้เจ้า ส่วนข้าจะนำคุณหนูเล่ยกลับมา ไม่ต้องห่วง พวกมันจะต้องผ่านศพข้าไปก่อน ถ้าอยากแตะต้อง ลั่วหวินไห่กับวิหวินซาง จั่วฟ่านแสดงรอยยิ้มและตามเล่ยยู่ถิงไป หุบเขาโยหมิงทิ้งผู้อาวุโสไว้แค่คนเดียว และเขาก็ได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อเห็นว่าไม่มีศัตรูอีกคนปรากฏตัว จั่วฟ่านก็มั่นใจว่าหุบเขาโยหมิงส่งมาแค่สี่คน รวมถึงพวกที่ผู้อาวุโสของตำหนักเซียนหลงไล่ตามไป ภายใต้การเฝ้าดูของยอดฝีมือเทียนเสียน ความปลอดภัยของพี่น้องตระกูลลั่วย่อมได้รับการรับรอง เขาสามารถทุ่มความสามความสนใจทั้งหมดเพื่อช่วยสาวโง่คนนั้นได้ แต่แต่เพื่อความปลอดภัยเขาหยิบจันคลั่งขึ้นมาก่อน อาวุธมารระดับสามไม่ควรเสียเปล่า หยางหมิงวิ่งเหมือนคนบ้าขณะกุมหน้าอกด้วยสีหน้าอึมครึม เขาบาดเจ็บจากการโจมตีของจั่วฟ่าน แต่การตบของผู้อาวุโสหวินยิ่งทำให้มันแย่ สำหรับการระเบิดที่น่าสยดสยองก่อนหน้า เขาไม่มีเวลาไปสนใจ แต่เขาก็ตกใจมากที่พบว่าการต่อสู้ของผู้อาวุโสหวินกับจั่วฟ่านลุกลามไปถึงระดับนั้น หยุด เสียงใสดังจากด้านหลัง หยุดหยางหมิงไว้กับที่ เขาหันไปเห็นเล่ยยู่ถิงกำลังจ้องเขาด้วยอารมณ์ซับซ้อน เมื่อนางรู้ว่า เมื่อรู้ว่านางอยู่คนเดียว จั่วฟ่านไม่อยู่หยางหมิงจึงผ่อนคลาย ศิษย์น้อง เจ้าอยากหยุดข้าด้วยตัวเจ้าคนเดียวหรือ ดวงตาของเล่ยยู่ถิงขมวดคิ้ว เพื่อท่านพ่อ ข้าจะช่วยกำจัดศิษย์เนรคุณเช่นเจ้า <laughs> ศิษย์เนรคุณ ข้าไม่เคยเป็นคนของพวกเจ้าตั้งแต่แรก หยางหมิงเยาะเย้ย ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าด้วยพลังของเจ้าหรือ ต่อให้เราต้องตายไปด้วยกัน อย่างน้อยข้าก็สามารถตอบแทนความเมตตาของท่านพ่อที่ชุบเลี้ยงข้ามาได้ ดวงตาของเล่ยยู่ถิงเต็มไปด้วยน้ำตา ข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าเคยรักข้าไหม ปราณสีดำไหลออกมาจากฝ่ามือของหยางหมิง ข้าคืออัจฉริยะแห่งหุบเขาโยหมิง ถ้าข้าจะต้องแต่งงาน ข้าย่อมเลือกคนจากเจ็ดสกุลใหญ่ใต้นภา ข้าจะไปผูกติดกับคนอย่างเจ้าได้อย่างไร น้ำตาไหลไม่หยุดแต่เลยยูถิงก็แน่วแน่งั้นจากนี้ไปเราขาดกันเลยยูถิงทำตามคำพูดสุดท้ายของนางสายฟ้าแลบระหว่างนิ้วของนางหยางหมิงหัวเราะลั่นอย่างไม่เกรงกลัวและสู้กลับด้วยหัตถ์สีดำหีหัตถ์สีดำ โดยการปะทะระหว่างฝ่ามือเยือกแข็งกับสายฟ้าคลื่นพลังจึงกระจายตัวแต่ทว่าหยางหมิงกลับหลบดัชนีสายฟ้าในวินาทีสุดท้ายและฟาดมือใส่เล่ยยูถิงอย่างไม่รู้สึกผิด เล่ยยูถิงเห็นรอยยิ้มชั่วร้ายของเขาและยอมรับผลลัพธ์หลับตาเพื่อรอรับความตาย จากนั้นแสงสีแดงก็พุ่งกระแทกฝ่ามือของหยางหมิงปังหยางหมิงถูกส่งลอยออกไปกระอักเลือดกลางอากาศเสียงร้องของทากุมารโลหิตดังจากแสงสีแดงขณะที่มันบินเข้าพุ่มไม้เลยยูถิงลืมตาขึ้นเห็นหยางหมิงดอนนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่บนพื้นและแสงสีแดงอ่อนในพุ่มไม้นางรู้ว่ามันคือกุมารโลหิตของจั่วฟ่าน นางยืนอึ้งพึมพำขณะเหลือบมองกุมารโลหิตมันเป็นเจ้าที่ช่วยข้างั้นหรอ กุมารโลหิตบินขึ้นอีกครั้งนางไม่รู้สึกถึงความผูกพันที่แยกไม่ออกระหว่างจั่วฟ่านกับกุมารโลหิตแต่นางรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขารักแต่ถึงกระนั้นจั่วฟ่านกลับส่งของรักมาช่วยนาง เลยยูถิงอบอุ่นใจ ตอนนางหันไปสนใจหยางหมิงมีแค่จิตสังหารที่อยู่ในตานางนางก้าวเดินนิ้วของนางเต็มไปด้วยสายฟ้าหยางหมิงตื่นตระหนกอยากหนีแต่ก็ไม่มีแรงลุกน้องสาวยู่ถิงเมตตาด้วยจำได้ไหมว่าเราสนิทกันแค่ไหนจำตอนที่เราหัวเราะด้วยกันได้หรือไม่หยางหมิงหดตัวไปข้างหลังขณะอ้อนวอนตอนนี้ข้ายิ่งอยากฆ่าเจ้า นางกระแทกนิ้วออกไปโดยไม่ลังเลรอรอเดี๋ยวไว้ชีวิต หยางหมิงคร่ำครวญแต่ไม่มีเสียงได้แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาปัง เมื่อการโจมตีของเล่ยยู่ถิงกำลังจะถึงพลังมหาศาลก็ระเบิดนางออกไปผู้อาวุโสหัวล้านปรากฏข้างหยางหมิงผู้อาวุโสเจี้ยนหยางหมิงร้องลั่นไม่เคยตื่นเต้นที่ได้พบผู้อาวุโสขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเขาเหลือบมอง เขาเหลือบมองโยหมิงที่บาดเจ็บและตะคอกเจ้าตกต่ำขนาดนี้ได้อย่างไรแล้วแผนล่ะใบหน้าของหยางหมิงสลดลงและส่ายหัวไม่ชัดเจน ผู้อาวุโสเจียนอยากเตะสิ่งไร้ค่านี้ออกไปเจ้าคือคนที่มีความรู้มากสุดเกี่ยวกับแผนแต่ตอนนี้เจ้าบอกว่ามันไม่ชัดเจนหรือเราลงทุนไปมากกับแผนการระยะยาวนี้และนี่คือคำตอบของเจ้า ถ้าผู้อาวุโสเจียนไม่อยากฟังรายงานของศิษย์เขาเขาคงฆ่าไปนานแล้วช่างมันเราจะพูดถึงมันตอนเรากลับไปผู้อาวุโสเจียนถอนหายใจหันไปมองเล่ยยู่ถิงหลังเรากำจัดเด็กสาวคนนี้ก่อนนะ จากนั้นเขาก็กระโจนใส่นางสะบัดฝ่ามือออกไปเมื่อเจอกับยอดฝีมือเทียนเสียนกลับเป็นครั้งแรกเลยยูถิงก็แข็งทื่อด้วยความกลัวภายใต้พลังเช่นนั้นนางไม่สามารถแม้แต่จะปกป้องตนเองนี่คือพลังของยอดฝีมือ เทียนเสียนหรือ เลยยูถิงหน้าซีดยืนนิ่งกันยืนนิ่งกับที่ร้อยฝ่ามือมาพรากชีวิตนางไป แสงสีเงินพลันสว่างทำให้ผู้อาวุโสเจียนต้องถอยไปก่อนจะได้โจมตี เงาร่างหนึ่งปรากฏข้างเล่ยยู่ถิง สวมรอยยิ้มชั่วร้าย ผู้อาวุโสทั้งหมดของหุบเขาโยหมิงก็มีดีแค่สู้กับเด็กหรือไง ตัวฟาน เล่ยยู่ถิงร้องด้วยความสุขของหัวใจ จบ บทที่สามสิบแปด